สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมช่องของป้านันบอนสีนะคะ เช้าเช้าวันนี้เช้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันความสวยงามกันนะคะ วันนี้ต้นคลิปนะคะป้านันก็จะพามาชมแม่ๆก่อนเนาะ อันนี้ป้านันผ่าไปหมดแล้วนะเพื่อนๆจ๋า เป็นเป็นจอมนะคะ เป็นจอมที่ว่าป้านันผ่าไปแล้วนะคะ มีลูกๆแบ่งปันนะคะ อันนี้จอมเขาก็ฟื้นมาแล้ว ฟื้นมาก็เออเอาก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ยังคงความสวยได้เหมือนเดิม ไม่ได้มาเปิดสักทีนี่ป้านันผ่าหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ย ผ่านการผ่าหัวมาหมดแล้ว แต่แค่ว่าป้านันไม่ได้ผ่าเขาแบบเอ่อ ล้มจอม เขาก็เลยยังอยู่ นี่สวยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าเดี๋ยวป้านันพามาแนะนำกันมั่งเลยเนาะว่าเออโตขึ้นนางจะสวยนางจะสวยเต็มที่ขนาดไหนเนาะเผื่อว่าเราป้านันพาดูแต่เบบีก็จะไม่รู้ว่าโตขึ้นสวยประมาณไหนอ่าเดี๋ยวป้านันมาแนะนำกันก่อนเนาะบางต้นก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ อันนี้น้องมีชื่อว่าเลิศมงคลนะคะ เพื่อนๆจ๋าเลิศมงคลป้านันก็มีจำนวนนะ ถ้าใครอยากได้อ่า เลิศมงคลก็ทักมาได้นะคะ มีไซส์ห้าสิบกับเจ็ดสิบนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเลิศมงคล ต้นต่อไปนะคะ น้องมีชื่อว่านางสวหะนะคะ นางสวหะก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยอมตะนะคะ น้องมีชื่อว่า นางสวหะนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าสีปราดนะคะ สีปราดป้านันก็มีห้าสิบบาทก็เจ็ดสิบบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าโตขึ้นนางสวยขนาดนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ ใบยาวๆ กัดสีแบบนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าสีปราดนะคะ เดี๋ยวป้านันพามาชมตู้นี้อีกมั่งเนาะ อันนี้เขากำลังเป็นสาวนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันยังไม่ได้ผ่าเนาะยังไม่สามารถผ่าได้นะกำลังเป็นสาวกำลังเริ่มสวยนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่หงดารุณก็กำลังเริ่มสวยนะคะ แตกกอมาแล้ว แตกกอมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋ายังไม่กัดสียังไม่เต็มที่นะเนี่ยออกลูกมาแล้ว แสดงว่าป้านันผ่าชิ้นใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋าโอ้โหออกลูกมาแล้วเป็นพุ่มเป็นพวงกันเลย อันนี้สีเหลืองๆอ่าป้านันก็พอมีจำนวนแบ่งปันนะคะ พอมีจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆอยู่ อันนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์ป้านันก็มีนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ สวยนะโตขึ้นนางสวยมาก อันนี้ป้านันลืมชื่อไปแล้วใบยาวๆลายๆอย่างนี้เลย เป็นบอนเก่าลืมชื่อไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าใบยาวมากสวยมากเลย อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุม อันนี้น้องมีชื่อว่าเพชรบ้านปทุม อันนี้จะสยามเพิร์ลอันนี้ใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสยามเพิร์ล อันนี้จะเป็น อ่าสีมหาโพธิ์อ่าสีมหาโพธิ์กัดสีเต็มที่แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสีมหาโพธิ์ อ่าอันนี้ก็ลืมชื่ออันนี้ก็สวยเนี่ยเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็ลืมชื่อไปแล้ว อันนี้เป็นไก่เขาสมิงนะคะไก่เขาสมิงนี่สวยกัดสีเต็มที่นะคะ อันนี้จะเป็นสีกาญจนาภิเษกอ่าสีกาญจนาภิเษกอ่าต้นนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋านี่กำลังกัดสีมาสวยๆใบกลมๆนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อ อ่านวลปรางน้องมีชื่อนวลปรางนะคะนวลปรางก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะเพื่อนๆจ๋าดูใบสิใบหนาแข็งนะคะสวยมากหวานๆนี่จะเป็นชมพูพญาน้องมีชื่อว่าชมพูพญานะคะ ท่านใดสนใจต้นไหนต้นอะไรทักถามป้านันได้เด้อ อันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์อันนี้บันดาลทรัพย์นะคะเพื่อนๆจ๋าน้องมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเอาเดี๋ยวป้านันพาชมแม่ๆแล้วดูดูแล้วว่าโตขึ้นนางสวยขนาดไหนนะคะต้นไหนถ้า ป้านันไม่ได้บอกชื่อก็วงกลมมานะคะว่ามีแบ่งปันไหม เดี๋ยวป้านันจะไปเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวป้านันไปเริ่มต้นแรกกันเลยนะคะวันนี้ก็ชมความสวยเป็นสาวๆพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปเริ่มต้นแรกกันเลยอ่าเดี๋ยวป้านันเริ่มต้นแรกเลยไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไซส์ใหญ่ๆกันเลยอันนี้น้องมีชื่อว่าสยามเพิร์ลสยามเพิร์ลนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็อ่ามันอยู่ในราคาหนึ่งร้อยกว่าแต่วันนี้ป้านันมาจัดให้ที่แบบอ่าเจ็ดสิบบาทกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ใหญ่แล้วสวยมากนะคะสยามเพิร์ลนะคะ ต้นสูงใหญ่แล้วนะเพื่อนๆจ๋าไม่ไม่เล็กนะคะอ่า ป้านันก็จัดให้จริงๆแล้วป้านันว่าจะทำคลิปห้าสิบนี่เพื่อนๆบอกว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ป้านันก็เลยต้องจัดสองราคาไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องจัดสองราคาไปเลย อันนี้จะเป็นพญาสุรเสนอ่าพญาสุรเสนป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋า ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะอ่าใครอยากได้ก็ทักมาเด้อแดงๆสวยเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ากำลังกัดสีมานะคะ อันนี้จะเป็นมนต์สวรรค์อ่ามนต์สวรรค์ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เป็นบอนที่ต้นสูงใหญ่เหมือนกันนะคะอันนี้มนต์สวรรค์ใบดกดกนะคะเพื่อนๆจ๋าให้ห้าสิบบาทเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีก็จัดการเลยนะคะ นี่จะเป็นยักษ์รณพักษ์นะคะยักษ์รณพักษ์ป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทนะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลยกัดสีสวยๆกันเลยนะคะกัดสีสวยๆกันเลย อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันยังไม่ทันได้ไปตั้งชื่อเนาะยังไม่ได้ไปจดทะเบียนนะคะนางสวยมากนะคะใหญ่ๆขนาดนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทโตขึ้นนางกัดสีชมพูสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ากัดสีชมพูสวยๆกันเลย ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะอุ้ยต้นนี้ สวยมากเพื่อนๆสวยจริงสวยจัง ได้แดดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าต้นไม้สวยมากบอนสีสวยมากกัดสีสวยมากเลยนะคะหน้านี้บอนสีสวย อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะไซส์นี้ใหญ่ๆกันเลยนะคะเจ็ดสิบบาทต่อมานี้จะเป็นสีกาญจนานะคะเพื่อนๆจ๋าสีกาญจนากำลังเริ่มกัดสีมาแล้วนะป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทกันเลย ต่อมานะคะอันนี้อาทิตย์อุทัยอาทิตย์อุทัยก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่ามาต่อด้านนี้กันนะคะเพื่อนๆจ๋าเอามีเจ็ดสิบห้าสิบนะคะเพื่อนๆจ๋าศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองไซส์ห้าสิบก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็สวยแล้วนะก็สวยแล้วนะคะมีเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋ามีเยอะนะ ให้ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋ามีหลายสีอันนี้ด่างด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆเอาด่างด้วยนะคะด่างด้วยศิลาหุ้มทองด่างสีทองด้วยนะคะอ่ามีแม่ด่างมาด้วยเนอะเอาห้าสิบบาทกันเลย อ่าพันดาวนะคะพันดาว เพื่อนๆถามมากันเยอะเลยเอาพันดาวป้านันก็ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะพันดาวก็ทำจำนวนได้น้อยนะคะให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทโตขึ้นเต็มที่นางสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ็ดสิบบาทนะคะพันดาว อ่านี้จะเป็นไก่นะคะไก่เศรษฐีไก่เศรษฐีป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยนะคะวันนี้ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเอามีห้าสิบกับเจ็ดสิบเนอะ ใครจะเอาราคาไหนบอกป้านันได้เลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็น สีสองรักนะคะสีสองรักก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะโตขึ้นนางจะเป็นสีม่วงสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าใบหนาแข็งแรง ปลูกนอกตู้ได้สบายๆเลยนะคะสีสองรัก ห้าสิบบาทนะคะ อ่าต้นนี้ที่ป้านันให้ดูแม่แล้วที่ว่ากัดสีสวยๆเลยอ้าวต้นนี้ป้านันก็ลืมชื่อห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะห้าสิบบาทกันเลยอยากไปเลี้ยงนะคะสวยๆกันเลยนะคะป้านันนึกชื่อได้เดี๋ยวป้านันบอกนะคะห้าสิบบาทเลยนะคะ อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นนางสวหะอันนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาให้ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทนะ อยากได้ต้นไหนต้นอะไรทักมากันได้เลยนะคะห้าสิบเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอ่ามหาโลหะนะคะโตขึ้นเต็มที่นางสีชมพูกระดูกดำเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าให้ห้าสิบบาทกันเลย มหาโลหะนะคะ อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นจังหวัดนะคะจังหวัดพิจิตรอ่าให้อยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะคะจังหวัดพิจิตรให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทกันเลย ห้าสิบบาทมั่งเจ็ดสิบบาทมั่งนะคะอ่าอันนี้ก็จะอ้าวลืมชื่ออีกแล้ว พอพอจับปุ๊บเงยหน้ามาลืมชื่ออีกแล้ว อ่าให้ห้าสิบบาทกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันให้ห้าสิบบาทกันเลยนะคะอ่าวันนี้จัดห้าสิบบาทมั่งเจ็ดสิบบาทมั่งนะคะ ป้านันก็จะกลมๆเงยๆเนาะ กลมอย่างเดียวก็จะหน้ามืดนะอันนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่หยกกำมะหยี่ห้าสิบบาทเหมือนกันอ่าห้าสิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าใครสะสมนะคะ สะสมจัดกันเลย อันนี้จะเป็นออมนาคออมนาคนะคะออมนาคห้าสิบบาทกันเลยนะคะออมนาคเป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะ ออมนาคออมนาค นี่จะเป็นเทวาสุอ่าเทพเทวาเทพเทวาก็ห้าสิบบาทนะคะเทพเทวา อันนี้จะเป็นไก่เพื่อนๆไก่เดี๋ยวเดี๋ยว ไก่ไก่ไก่ ไก่ ไก่ไพรัตไก่ไพรัตนะคะอันนี้ไก่ไพรัตต้นนี้ป้านันขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋ากำลังกัดสีมาแล้วนะให้อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าต้นนี้ต้นนี้นี่ป้านันก็ลืมชื่ออีกแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะสองฝั่งโขงเอาสองฝั่งโขงให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสองฝั่งโขงนะคะ เจ็ดสิบบาทกันเลย อันนี้จะเป็นนางเรไรนางเรไรให้ห้าสิบบาทเลยนะคะนางเรไรจดชื่อบอนจดราคาให้ด้วยนะคะ อ่านี้จะเป็นนพเก้าอ่านพเก้าหน้าแบบสวยๆกันอย่างนี้ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะนพเก้านะคะอ่ากระถางนี้ให้ห้าสิบบาทเล็กกว่ากันนิดนึงแต่หน้าสวยนะคะแม่เดียวกันด่างเหมือนกันนะคะอ่าห้าสิบกับเจ็ดสิบนะคะเพื่อนๆจ๋าห้าสิบกับเจ็ดสิบเนาะป้านันบอกสองไซส์สองราคานะคะ อ่าอันนี้จะเป็น มิตรไมตรีมิตรไมตรีป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยวันนี้ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทจริงๆเขาอยู่ที่ไซส์ร้อย นะคะอ่า อันนี้จะเป็นมณีทองมณีทองก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทดูดีใบ ใบแหว่งแต่แหว่งสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าเอาให้ห้าสิบบาทนะคะมณีทอง ต่อมาต่อมาเอาเดี๋ยวป้านันไปฝั่งนู้นก่อนนะคะ โอ้ยนี่ไงสยามเพิร์ลสยามเพิร์ลไซส์นี้ป้านันให้ห้าสิบบาทกันเลย สยามเพิร์ลโอ้หน้านี้สวยห้าสิบบาทกันเลยนะคะ น้องมีชื่อว่าสยามเพิร์ล อ่าอันนี้จะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชมพลอยชมพูอ่าพลอยชมพูก็ให้ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าห้าสิบกับเจ็ดสิบนะอันนี้สามใบอ่าใบหลอดที่สี่กำลังไล่ๆมาแล้วอ่าให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ถ้าสี่ใบเต็มสี่ใบเต็มไซส์ใหญ่แข็งแรงกว่าเพื่อนหน่อยสี่ใบใบที่ห้ากำลังออกมาอันนี้ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะชอบไซส์ไหนบอกป้านันได้เลยนะคะ อ่านี่แม่ปลาบูทองแม่ปลาบูทองไซส์นี้ป้านันก็ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่ห้าสิบบาท บอกป้านันมาได้เลยนะคะชอบไซส์ไหนฟอร์มไหนนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าสีถนนชัยอันนี้ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋าเขาจะมีหูใต้ใบนะคะถ้าโตเต็มวัยเขาจะมีหูใต้ใบอันนี้เดี๋ยวป้านันดูซิว่ามันจะแย้มมีอย่างเออเริ่มมีแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเริ่มมีติ่งหูมาแล้วนะคะสีถนนชัยอันนี้ก็สวยมากเป็นบอนตัวหนึ่งที่หายากทำจำนวนได้น้อยได้ยากนะคะให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสีถนนชัยนะคะเพื่อนๆจ๋า ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าต่อมานะคะอันนี้เลิศมงคลอ่าเลิศมงคลที่ว่าป้านันพาไปดูแม่เขาเนาะกัดสีสวยมากโตขึ้นนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะน้องมีชื่อว่าเลิศมงคลนะคะ อ่าต้นนี้โอ้โหสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋าเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยนะคะเพื่อนๆอ้าวใครแคปได้แคปนะรู้สึกว่าจะมีต้นเดียวนะคะเจ้าเวียงพิงอันนี้ก็จะเป็นบอนใบแบบใหญ่ๆมากเลยนะคะใหญ่เท่าพวกเจ้าปอแก้วเลยนะคะเจ้าเวียงพิงอ้าวห้าสิบบาทกันเลยนะคะวันนี้จัดให้ลูกค้าแบบ สุดๆเลยนะคะ อ่าพอหลักร้อยขึ้นป้านันมาจัดให้เจ็ดสิบบาทพอไอ้ที่ว่าเจ็ดสิบบาทป้านันมาจัดให้ห้าสิบบาทนะคะทุกอย่างให้แบบราคาแบบสุดๆเลยนะคะอันนี้หยาดฝนเอาหยาดฝนต้นนี้ป้านันให้อันนี้ก็ไซส์เจ็ดสิบเอาป้านันมาให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเลยหยาดฝนนะคะ ให้เป็นแบบราคาแบบจับต้องได้นะคะเพื่อนๆจ๋าจับต้องได้กันเลย อ่าต้นนี้นะคะหวานๆอย่างนี้ต้นนี้น้องมีชื่อว่ามีซับนะคะมีซับป้านันก็ให้ห้าสิบบาทนะคะวันนี้นะคะ ห้าสิบบาทกันเลย น้องมีชื่อว่ามีซับนะคะ อ่า ด้านนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าด้านนี้ก็จะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวป้านันพาดูอีกนิดนึง อ่าด้านนี้นะคะอ่าต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าฉลองกุ้งอ่าฉลองกุ้งก็สวยนะคะ เพื่อนๆจ๋าฉลองกุ้งเอาป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลย เพื่อนๆท่านใดไม่มีรีบเลยนะคะ ให้อยู่ที่ห้าสิบบาทเลยนะคะ อ่าต้นนี้หมอสีน้อยอ่าหมอสีน้อยไซส์นี่จริงๆเขาจะอยู่ในที่ร้อยห้าสิบนะ วันนี้ป้านันให้แบบสุดเลยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอาให้เจ็ดสิบบาทเลย พิเศษนะคะ เป็นพิเศษที่ อ่าเขาเรียกอะไรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะป้านันให้ราคานี้นะคะ เพื่อนๆท่านอ่า ท่านที่ว่าเคยเอฟต้นไม้ไปก่อนๆอย่าว่าป้านันนะคะ เพราะว่าไซส์นี้ป้านันเคยขายให้อ่าเพื่อนๆร้อยห้าสิบนะคะ วันนี้ป้านันมาจัด มาจัดให้ลูกค้านะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ อย่าว่ากันเนอะจัดให้นะคะ อ่าต่อมาต่อมาป้านันจะมาแบ่งปันชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปก็เป็นบอนที่ว่าโตขึ้นเต็มที่นางสวยมากปลายๆอย่างนี้เลย วันนี้มาให้เจ็ดสิบบาทนะคะ ชมพูทวีปนะคะ แคปได้แคปนะคะ แคปไม่ได้ก็จดชื่อมาเลย แคปไม่ได้ก็จดชื่อมาเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นหลวงปู่ทิมอ่าหลวงปู่ทิมป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเลย มันอยู่ใช้ร้อยกว่าทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้มาให้เจ็ดสิบบาทนะคะ งามงามนะคะ เพื่อนๆจ๋างามมาก อ่านางรากสดที่ป้านันพาไปดูแม่แล้วเนาะอ่าวันนี้ป้านันมาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทเลย นางรากสดเทวีสวยๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้ป้านันก็พาดูแม่แล้วเนาะธัญมณีอ่าธัญมณีอ่าให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน วันนี้ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ โตขึ้นนางสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวย สวย แบบจุดดอกเขาจะเหมือนพันดาวนะคะ แต่อันนี้เขาจะใบแบบใหญ่กว่านะคะ ใหญ่สวย ต้นนี้น้องมีชื่อพญาอนุชิตพญาอนุชิตก็เป็นบอนเก่าบอนโบราณเอาป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ น้องมีชื่อว่าพญาอนุชิตนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่านี่รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าอ้าวไซส์ใหญ่ๆกันเลยป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ รวยล้นฟ้าไทยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเขากำลังกัดสีมานะ เห็นสีเขียวไม่ต้องตกใจนะคะ เขากำลังเริ่มกัดสีมาแล้วได้แดดลำไรลำไรเดี๋ยวกัดสีกระดูกขาวเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า แม่เขาสวยมากเลยนะคะ ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีต้นนี้ป้านันให้อยู่ห้าสิบบาทเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋ามหาเศรษฐีชื่อดีมากเลยนะคะ ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาท เดี๋ยวป้านันแบ่งอะไรให้อีก อันนี้ อันนี้ อันนี้นะคะ อ้าว อันนี้ อันนี้ ป้านันผ่ามาจาก เอ่อ พญาจักรีนะเนี่ย เพื่อนๆจ๋า อ้าว ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ พญาจักรีให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาทกันเลย อ่า ต้นต่อมานะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้นต่อมา อันนี้เป็นไม้ป้ายนะอันนี้จะอยู่ในราคาหนึ่งร้อยนะคะ แต่ป้านันจะมาให้แบ่งปันวันนี้สุดๆเลย เทพเทวฤทธิ์ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ป้ายสวยขนาดนี้เลยนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ ให้เจ็ดสิบบาทเท่านั้นรีบกันเลยนะคะ ให้เป็นของขวัญปีใหม่กันนะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ อ่า ต่อมาอันนี้รวยล้นฟ้ากำลังเริ่มกัดสีให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ รวยล้นฟ้าห้าสิบบาทนะคะ โอ้ย อันนี้สุดรักมีไม้ด่างด้วยนะคะ เพื่อนๆ อ่า สุดรักป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทสุดรักนะคะ ใครยังไม่มีก็รีบเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่า อันนี้จะเป็นยักษ์นะคะ ยักษ์กูเปรัน ยักษ์กูเปรัน เอาให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้ว ยักษ์กูเปรันนะคะ เจ็ดสิบบาทบอนสวยนะคะ เพื่อนๆจ๋า บอนโบราณเราจะสวยมาก ตระกูลยักษ์เนี่ยเขาเรียกว่าสวยข้ามปี ต้องรอชนปีถึงจะสวย นี้น้องมีชื่อว่าเลิศมงคล เลิศมงคลป้านันก็พาไปดูแล้วเนาะ ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเพื่อนๆ นางใหญ่ละ เจ็ดสิบบาทนะคะ เลิศมงคล อ่า ผีเสื้อสมุทร อ่า ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ผีเสื้อสมุทรโตขึ้นนางสวยมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าให้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ มีห้าสิบกับเจ็ดสิบเด้อ ทักมาได้นะคะ อยากได้ฟอร์มไหนไซส์ไหนนะคะ ห้าสิบกับเจ็ดสิบนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้นะคะ ใครอยากได้ต้นไหนต้นอะไรก็โทรหาป้านันได้นะคะ โทรหาได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ เพื่อนๆจ๋า โทรมากันได้เลย ต้นไหนที่ป้านันไม่ได้บอกชื่อ ไม่ได้บอกราคา ทักมาถามกันได้ป้านันวันนี้ให้แบบราคาแบ่งปันเบาๆกันเลยนะคะ มีแต่สวยๆกำลังน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ อ้าว นี่นี่อันนี้ก็ยังมีอยู่นะ อันนี้จะเป็นเมืองลับแลนะคะ เมืองลับแล ให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ นี่เจ็ดสิบบาท สองต้นในกระถางนะคะ สวยๆกันเลย อ่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเหลืองสุรีฉานนะคะ ใครชอบสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็แข็งแรงสวย อ่าให้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ไม้เหลืองสุรีฉานนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวป้านันมาจัดให้ใหม่อีกนะคะ สนใจต้นไหนต้นอะไรก็ทักถามมาได้เนาะป้านันแบ่งปันให้เพื่อนๆเต็มที่เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอขอบคุณทุกออเดอร์ที่ได้สั่งเข้ามานะคะ ที่ได้สั่งเข้ามาเดี๋ยวป้านันก็จะแพ็คของแล้วใครรับชมคลิปวันนี้ ก็บอกว่าคลิปของวันที่สิบแปดนะคะ ก็สั่งมาได้เลยนะคะ เมื่อวานนี้เป็นคลิปวันที่สิบเจ็ดนะคะห้าสิบบาททุกต้นคลิปที่สิบเจ็ดแต่คลิปวันที่สิบแปดมีห้าสิบกับเจ็ดสิบนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็ขออ่าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณจ้า